ครับ สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์นักดนตรีทุกท่านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนักดนตรีนะครับ วันนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ผมจะมา เปรียบเทียบแล้วกันนะครับ ผมใช้คำว่าเปรียบเทียบนะครับ ความแตกต่าง ของคีย์บอร์ด 2 รุ่นนะครับ ซึ่งเป็นจากค่าย YAMAHA เหมือนกันนะครับ ตัวข้างล่างจะเป็น YAMAHA PSR E433 นะครับผม ตัวข้างบนจะเป็น E463 นะครับ พอดีมีถาม กันมาหลายท่านเหมือนกันนะครับ ว่าความมันแตกต่างกันยังไงนะครับ การลงจังหวะอะไรอะไรยังไงบ้างนะครับ เสียงแตกต่างกันไหมนะครับ ราคาเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะเริ่มหัดเล่นนะครับ คีย์บอร์ดหรือว่า คีย์บอร์ดที่เป็นแนวอิเล็กโทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางใต้อีสานนะครับผม ก็อาจจะเริ่มที่ซีรีส์ E นะครับของค่าย YAMAHA นะครับ ส่วนค่ายอื่นก็ลองหาดูได้นะครับ ก็ส่วนในท้องตลาดที่เราเจอกันบ่อยๆก็จะส่วนใหญ่จะเป็น YAMAHA นะครับผม โอเคครับ มาดูกันเลยนะครับ ดูหน้าจอนะครับ หน้าจอเดี๋ยวผมจะ โอเค หน้าจอของ 463 นี่ครับ จะออกเป็นสีโทนขาวๆหน่อยนะครับ พื้นหลังจะเป็นโทนขาวๆหน่อย ส่วน E433 นะครับ จะออกเป็นโทนสีฟ้าๆนะครับผม ฟ้าออกน้ำเงินนะครับ ส่วนหน้าจอ ความโตของหน้าจอเท่าที่ดูจากหน้าจอดูด้วยสายตานะครับ ก็จะพอๆกันนะครับ พอๆกัน นะครับ โอเคครับ ส่วนรูปทรงนะครับเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างนะครับ รูปทรงตัว body ของเครื่องนะครับ นี่ ตัว E 433 นะครับ ก็จะเป็นทรงเหลี่ยมๆมากกว่า E 463 หน่อยนะครับ 463 ก็จะออกเพรียวๆนะครับ ออกเพรียวๆหน่อย ตรงนี้มี slope ลงมานะครับ นี่นะครับ ส่วน 433 ก็จะเป็นทรงเหลี่ยมๆออกมาแบบนี้นะครับ ตรงลำโพงตรงตะแกรงนะครับ นี่ นะครับ ใหญ่กว่า 463 นะครับ ใหญ่ไม่ได้หมายความว่าลำโพงใหญ่กว่ากันนะครับ ตรงช่วงตะแกรงนะครับผม เพราะว่า 463 นี่จะเอาปุ่มกดมาไว้ตรงนี้นะครับ ส่วน 433 ก็จะนี่นะครับ อยู่ข้างล่างนี่ นะครับ แน่นอนว่าฟังก์ชันนะครับต่างๆของ 463 เนี่ยเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ นะครับ รุ่นนี้นะครับ 463 ส่วนเรื่องการลงจังหวะนะครับ 463 จะลงไว้ใน Flash Memory นะครับ ผมลงได้ ถึง 60 จังหวะนะครับ แต่ว่าจริงๆที่ใช้อยู่อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าเอาไว้สลับเปลี่ยนกันเล่นนะครับ รุ่นนี้จะเล่นจังหวะไทยได้ทันทีเนี่ย10 จังหวะนะครับ 463 ส่วน 433 นะครับ 433 จะเล่นได้ทันทีมากสุด 5 จังหวะนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับผม นี่ตอนนี้ก็มีปุ่ม Category เหมือนกันนะครับ Data Del หมุนนะครับ 433 ก็มีนะครับ มีเหมือนกัน Category ปุ่มกดนะครับ เลื่อนซ้ายขวา ของ 433 จะเป็นนี่ครับ บวกลบนะครับ มีเหมือนกัน ปุ่ม เลขนะครับ 1 2 3 4 6 7 8 9 0 บวกลบครับ นี่ก็ 463 อยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับผม Live Knob Control นะครับ มีเหมือนกันนะครับ 463 มี 433 มีนะครับ Pitch Bend นะครับ มีเหมือนกันนะครับ เอาไว้เล่นลูกเล่น นะครับผม ตัว Control นะครับ Track Control 463 มีนะครับ 433 มีเหมือนกันนะครับผม นะครับ เสียงที่เซฟลงแบงค์นะครับเซยามาฮ่ารุ่น E เนี่ยจะมี 8 แบงค์นะครับของ 463 เนี่ยมี 8 แบงค์นะครับ 433 ก็มี 8 แบงค์เหมือนกันนะครับ 8 แบงค์ นะครับ ต่อมาอะไรอีกการลงจังหวะ 433 ลงผ่านแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ ลงผ่าน USB to host ได้นะครับ 463 เช่นเดียวกันนะครับ ลงผ่านแฟลชไดรฟ์ได้ ลงผ่านUSB to host ได้นะครับ มีช่องเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ ทั้ง 2 รุ่นนะครับผม จำนวนคีย์แน่นอนครับ 61 คีย์นะครับ 61 คีย์เหมือนกันเลยนะครับ 2 รุ่นนะครับ ส่วนราคานะครับ ราคามือสองนะครับ อันนี้ผมพูดถึงมือสองโดยทั่วๆไปนะครับ 463 จะอยู่ 10,000 ประมาณนะครับ โดยประมาณนะครับ ไม่ได้ fix นะครับ ประมาณ 12,500 นะครับ หรือ 11,500 นะครับ แล้วแต่สภาพนะครับผม แต่เครื่องนี้ผมบอกเลยพรุ่งนี้ผมขาย 12,500 บาทนะครับ ลงจังหวะแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วน E433 นะครับ ข้างล่าง ราคาจะอยู่ประมาณ 8,900 นะครับ 8,500 ถึง 8,900 ถึง 9,000 นะครับ แล้วแต่สภาพนะครับ เครื่องนี้ผมขาย 8,900 นะครับ ลงจังหวะแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค ลงเพลงได้ไหมลงได้นะครับ เป็นไฟล์เพลง MIDI นะครับ นะครับ ได้ทั้งสองรุ่นนะครับผม ส่วนเรื่องของ เอฟเฟกนะครับเอฟเฟกที่มากับเครื่องนะครับ แน่นอนแหละครับ รุ่น 463 433 เนี่ยมีเหมือนกันก็คือ Reverb นะครับ มีเอฟเฟก Reverb มามี Chorus นะครับมาให้นะครับผม มีมาแน่นอนที่แตกต่างของ 463 ที่ต่างจาก 433 ก็คือ ในภาคเอฟเฟกอันนี้จะมีเป็น DSP นะครับเอฟเฟก DSP มาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ครับ ปึ๊บ สักครู่นะครับ นะครับ เดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีคอรัสนะครับ flanger นะครับ phaser tremolo นะครับ auto pan นะครับ อันนี้ก็จะพวกเป็นพวกปรับ ความ นะครับย่านเสียงสูงเสียงต่ำเสียง low เสียง high นะครับ นี่โรตารี่นะครับ distortion นะครับ chorus นี่นะครับ ส่วน 433 นะครับจะไม่มีเอฟเฟกที่เป็น DSP มาให้นะครับ ก็จะมีที่เอฟเฟกที่มากับเครื่องก็จะมี พวกสักครู่นะครับ จะมีพวก Reverb นะครับ มี Reverb มี Chorus นะครับ ซึ่งเป็นเอฟเฟกพื้นฐานที่มากับเครื่องอยู่แล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บสักครู่นะครับ นี่ Reverb นะครับ Chorus นะครับ Chorus Flanger ก็มีนะครับ มี Chorus Flanger มี Reverb นะครับ แน่นอนนะครับ พวกฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ Split นะครับ Split Dual นะครับ Harmony Arpeggio มีนะครับ 4 433 463 มีเหมือนกัน นะครับผม โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็คงเป็นแนวทางนะครับสำหรับให้ทุกท่านจะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ในการที่จะเลือกซื้อ คีย์บอร์ดนะครับหรือว่าอิเล็กโทนมาสักเครื่องหนึ่งเอาไว้เล่นนะครับ ไว้ฝึกเล่นหรือออกงานนะครับ ออกงานเล็กๆถึงปานกลางได้นะครับสำหรับซีรีส์ E นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ผมที่ เข้ามาดูเข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ